ไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนไม่ได้เป็นคนแปลกหน้านะครับดังนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยจึงแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักกลุ่มแรกก็คือลุงพลอย่างที่เราเล่าไปแล้วนะครับก็คือลุงเขยที่อยู่ในคดีนี้นะครับอีกก้อนหนึ่งนะครับผู้ต้องสงสัยอีกก้อนหนึ่งก็คือครอบครัวของน้องชมพู่เองนะครับก็คือพ่อแม่แล้วก็พี่สาวนะครับประเด็นในเชิงดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับเนื่องจากในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยลุงพลได้มาออกรายการโทรทัศน์แล้วก็ให้ความสงสัยเกี่ยวกับครอบครัวของน้องชมพู่นะครับว่าตัวของพ่อพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยดูไม่ค่อยเสียใจกับการหายตัวไปของลูกสาวเลยนะครับแล้วก็มีพิรุธหลายๆอย่างนะครับวันที่แปดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ออกมาออกรายการด้วยเหมือนกันแล้วก็สวนทันทีว่าตัวลุงพลเนี่ยก็มีพิรุธหลายอย่างให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะครับข้อมูลที่ได้จากฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับก็เช่นในวันฌาปนกิจศพหรือการทำบุญศพให้น้องชมพู่เนี่ยตัวป้าแตนกับลุงพลเนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานเลยนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับรวมไปถึงข้อมูลที่พี่สาวบอกข้อมูลที่ลุงพลบอกเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในเชิงของการสืบสวนสอบสวนแทบไม่ได้เลยนะครับแต่เป็นข้อมูลที่ต่างฝ่ายต่างให้กันไปกันมาเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเอาง่ายๆก็คือดูแย่ลงหรือว่าดูมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีมากขึ้นมีแรงจูงใจในคดีมากขึ้นซึ่งผมอาจจะไม่ได้สรุปให้โดยละเอียดนะครับเพราะว่าเราอยากจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนเชิงวิทยาศาสตร์และกฎหมายมากกว่าเรื่องราวของลุงพลนะครับก็เกิดเป็นกระแสใหญ่โตมากๆนะครับหลายคนก็คงทราบแล้วผมคิดว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือดูคลิปนี้อยู่นะครับก็น่าจะอยู่ร่วมช่วงเวลาเดียวกันกับช่วงที่เวลาที่ลุงพลเนี่ยดังมากๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าช่วงแรกที่ลุงพลดังมากๆในการสืบสวนเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะครับคืออาจจะไม่ได้มีข้อมูลหลุดออกมาจากสาธารณชนมากนักนะครับจนพอกระแสความนิยมของตัวลุงพลเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็เกิดการสืบสวนในระยะหลังเกิดขึ้นนะครับในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในรถของลุงพลเนี่ยเราได้เจอขนปริศนาเป็นจำนวนสามเส้นได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามีการตรวจพบขนปริศนาจำนวนหลายเส้นอยู่ในรถของลุงพลนะครับแม้ว่าจะผ่านเวลามานานแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าขนเนี้ยหรือว่าผมเนี้ยถูกพบตั้งแต่ช่วงเวลาไหนคือตำรวจเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลโดยละเอียดว่าเราพบผมนี้ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแล้วหรือเราพบผมนี้ในหลายเดือนผ่านมาแต่ตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลกับสาธารณชนในช่วงประมาณหนึ่งปีให้หลังจากคดีนี้นะครับซึ่งผมคาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมหรือขนเนี่ยถูกพบตั้งนานแล้วแต่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลเพราะว่าไม่ได้อยากจะให้เสียรูปคดีคืออยากจะสืบสวนสอบสวนให้สิ้นสุดก่อนแต่พอการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันเข้มงวดขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจะถึงบทสรุปของคดีแล้วเนี่ยตำรวจเลยออกมาให้ข้อมูลว่าเส้นผมที่พบในรถของลุงพลเนี่ยมีลักษณะเหมือนเส้นผมที่ถูกตัดของน้องชมพู่เลยก็คือเอาง่ายๆว่า ขนปริศนาที่พบในรถลุงพลเนี่ยมันเหมือนกับขนปริศนาที่พบในศพของน้องชมพู่ที่อยู่ในสถานที่พบศพนั่นเองนะครับคือมีลักษณะการตัดเอียง ยี่สิบหก องศาเอาง่ายๆตัดครั้งเดียวกันนั่นเองแต่ผมบางส่วนเนี่ยมันติดอยู่ในรถด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญมากกับคดีนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าปิดจบคดีได้เลยเพราะว่าการค้นพบ ผมของผู้เสียชีวิตในรถที่อยู่ในผู้ต้องสงสัยเนี่ยแทบจะเป็นการยืนยันตัวในชั้นศาลได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของลุงพลเองเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้พบน้องชมพู่ในวันที่เกิดเหตุดังนั้นเรื่องราวนี้เนี่ยจึงกลายมาเป็นประเด็นสำคัญมากที่ทำให้คดีนี้เนี่ยขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วตำรวจสันนิษฐานเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับคือหลังจากที่ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้กลับมาจากสวนยางแล้วนะครับลุงพลเนี่ยจะเดินทางไปวัดเพื่อรับพระตามที่ได้นัดหมายกันไว้เป็นเวลา สิบนาฬิกานะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยอาจจะแวะพาน้องชมพู่ไปที่วัดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลโดยละเอียดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่อย่างที่เราฟังเมื่อกี้นะครับว่าตัวลุงพลเนี่ยออกมาจากสวนยางประมาณ เก้าโมงครึ่งผมตีให้กลมๆนะครับแล้วก็ไปถึงวัดประมาณ สิบโมงเจ็ดนาทีเนี่ยมันมีช่วงเวลากรอบเนี่ยประมาณ สี่สิบ นาทีเองลุงพลจะสามารถนำตัวเด็กคนนี้นะครับเข้าไปในป่าได้เลยหรือเปล่านะครับซึ่งก็ต้องให้ข้อมูลว่าจากการที่ตำรวจให้ข้อมูลเนี่ยผมก็ได้ไปลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับดูจากระยะทางที่คนทั่วไปสามารถเดินเข้าไปในป่าได้ระยะเวลาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่พอจะเป็นไปได้นะครับแต่เราไม่สามารถอธิบายได้โดยละเอียดว่ามันเกิดขึ้นได้แน่นอนเอาง่ายๆเพราะว่าระยะเวลาการเดินเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงกรอบประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเดินตามภาวะปกติแต่ถ้าเดินแบบเร่งรีบเนี่ยมันก็อาจจะเร็วขึ้นถ้าวิ่งก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับแต่อย่าลืมว่าลุงพลเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยต้องออกมาด้วยนะครับเวลาเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเราเราบอกว่าจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยห่างจากบ้านน้องชมพู่เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดสี่ กิโลเมตรแต่จริงๆแล้วเนี่ยลุงพลอาจจะพาตัวน้องชมพู่ออกมาก่อนแล้วเริ่มต้นเดินทางจากถนนบริเวณอื่นก็ได้ที่รถสามารถไปถึงดังนั้นระยะทางจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ก็ได้ถ้าเราย่อระยะมาเหลือไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรสมมติเหลือหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราจะสามารถเกิดทำคดีนี้ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับรวมไปถึงถ้าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตโดยทันทีเกิดการพลัดหลงเกิดการเดินหลงเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ระยะนี้เปลี่ยนแปลงไปอีกได้แต่ตามการคาดการณ์ของตำรวจนะครับคาดว่าอาจจะเกิดคดีในลักษณะที่ลุงพลเนี่ยเดินทางไปกับตัวน้องชมพู่เพื่อที่จะไปที่วัดเนี่ยแหละแต่เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับตัวลุงพลเนี่ยอาจจะกังวลว่าถ้าให้น้องชมพู่กลับไปอาจจะกลายเป็นเรื่องนะครับเช่นทางครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยอาจจะเอาผิดที่ทำร้ายร่างกายน้องชมพู่หรือในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยน้องชมพู่อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้อาจจะเป็นการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุหรือตั้งใจเนี่ยไม่มีใครตอบได้นะครับเพราะว่า จำเลยในคดีนี้เนี่ยไม่ได้ให้การยอมรับเราจึงไม่ได้ทราบเหตุการณ์โดยละเอียดแต่คาดว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นในรถของลุงพลลุงพลเนี่ยพยายามจะกลบเกลื่อนหลักฐานนะครับโดยการตัดเส้นผมบางส่วนออกถอดเสื้อนะครับรวมไปถึงทำให้เกิดรอยขีดข่วนบริเวณต่างๆของร่างกายตรงนี้เนี่ยตำรวจเชื่อว่ามีความจงใจจะชี้ประเด็นไปในเชิงของการล่วงละเมิดทางเพศการทำให้เสียชีวิตเพื่อผลประโยชน์ทางเพศนะครับสังเกตว่าลุงพลได้ออกมาให้ข้อมูลตอนแรกว่ามีร่องรอยการกระทำชำเราเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคาดว่าลุงพลเนี่ยพยายามจะทำร่องรอยที่อวัยวะเพศของน้องชมพู่ด้วยนะครับรวมไปถึงการตัดผมการทำต่างๆเนี่ยพยายามจะให้มองว่ามันเกิดจากความจงใจที่จะล่วงละเมิดทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตก่อนที่จะนำศพไปทิ้งไว้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ตอบได้ยากเหมือนกันว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตทันทีหรือไม่นะครับไม่มีใครตอบได้เพราะว่าถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับลุงพลก็ไม่ได้ให้การยอมรับเนี่ยข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ได้เผยแพร่ออกมาถึงสาธารณชนนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับลุงพลด้วยสามข้อหาได้แก่พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นเสียไปจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุทำให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้ผลการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เป็นสามคดีหลักๆก็คือเอาง่ายๆก็คือการพรากผู้เยาว์การทิ้งผู้เยาว์ทำให้ผู้เยาว์เสียชีวิตแล้วก็การตกแต่งศพหรือว่าสถานที่พบศพวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลชั้นต้นจังหวัดมุกดาหารได้สั่งจำคุกลุงพลเป็นเวลา ยี่สิบ ปีโดยสองข้อหาหลักก็คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจำคุก สิบ ปีและกระทำการโดยประมาททำให้เด็กถึงแก่ความตาย สิบ ปีนะครับรวมเป็นจำคุก ยี่สิบ ปีส่วนป้าแตนเนี่ยถูกยกฟ้องเพราะว่าไม่ได้มีหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับผลการตัดสินเพราะคิดว่าจริงๆน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้เสียชีวิตโดยอุบัติเหตุหรือโดยประมาทแต่จะเสียชีวิตโดยการเจตนาฆ่าโดยเล็งผลไว้แล้วนะครับก็อุทธรณ์นะครับนำคดีนี้เนี่ยเข้าสู่ศาลอุทธรณ์ต่อนะครับโดยศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงโทษนะครับจากการกระทำโดยประมาทเปลี่ยนเป็นเจตนาฆ่านะครับซึ่งทำให้มีโทษจำคุก สิบห้า ปีและยังได้เพิ่มโทษในการจัดการกับศพนะครับซึ่งมีโทษจำคุกอีกหนึ่งปีรวมทำให้ลุงพลได้รับผลการตัดสินโทษให้จำคุกรวมทั้งหมด ยี่สิบหก ปีและการพิพากษาเสร็จสิ้นในวันที่ สิบสาม สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา